ในที่สุดตู้จูล่งของผมก็ถึง หมื่น โลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลประกอบการก็ได้ไปที่จูล่งสี่ดาวนะครับกับสองเศษจริงๆอีกห้าเศษสามารถขึ้นห้าดาวได้แต่ผมก็ไม่ไปต่อนะเพราะว่าแนวคิดสำหรับการกดตู้การันตีผมแนะนำว่าเอาแค่การันตีก็พอนะครับเพราะว่าการไปต่อไม่แน่ว่าคุณจะได้สักตัวหรือเปล่านะ ก็สุดท้ายมันอยู่ที่ดวงแล้วก็ผมคิดว่า rate ของผมเนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะครับเพราะว่าในกรณีที่ถ้าดวงซวยจริงๆอ่ะมันจะได้ประมาณสามดาวการันตีนะครับก็คิดว่าไม่ได้ต่างกันนะสำหรับสามดาวกับสี่ดาวแต่ว่าเดี๋ยวจะไปทดลองประสิทธิภาพกันแล้วก็สำหรับใครที่อ่านถึงสารพัฒนาแล้วนะครับมันก็จะมีตู้ตั๋วฟรีตัวต่อไปเป็นนาจาใช่ไหมแต่ว่านาจาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้กดนะอาจจะเอาแค่หนึ่งดาวการันตีนะครับสัก สี่พัน โลเพราะว่าตอนนี้ก็มีตั๋วฟรีเหลือนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็เดี๋ยวไปทบทบกันอีกประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะได้ประมาณสัก หกพัน แปดพัน ราวๆนั้นก็นาจาสำหรับผมนะคิดว่าน่าจะเป็นตัว arena เท่าที่อ่านความสามารถมาคร่าวๆนะครับมันเป็นตัวที่ฟื้นคืนชีพได้แต่ว่าอย่าไปตีความว่ามันมันมันจะเหมือนกับเบนนะครับเบนเนี่ยเป็นการฟื้นคืนชีพก็จริงแต่ว่าความสามารถเด่นของเจ้าเบนจริงๆมันคือการโจมตี critical ที่แรงมากๆนะครับแต่ว่ามันจะแลกมาด้วยเลือดนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองครั้งตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้งก็จะได้อีกสองครั้งเป็นสี่ครั้งความสามารถของเบนคืออย่างนั้นแต่ว่านาจาเนี่ยผมคิดว่า ถึงแม้เขาจะระบุมาว่าเป็นการคืนชีพแล้วก็ตีหมู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ใน arena ได้มากนักเพราะว่ามันเป็นตัวตีใกล้ด้วยแหละตัวตีใกล้อาจจะค่อนข้างมีโอกาสตายได้ง่ายกว่าเบนเนี่ยเป็นตีไกลที่ถึงแม้ระยะจะประมาณสามสิบเมตรเนี่ยแต่มันก็น่าจะมี ผลงานที่ดีกว่าส่วนเจ้านาจามันไม่ได้บอกนะครับว่าตีติดคีแรงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยไปรีวิวกันอีกทีนะหลังจากที่ตู้มันมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวฟรีนะครับอสุราเนี่ยจะเป็นตัว สายตีใกล้ที่มีฮิลให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันมันเป็นตัวฟรีที่ได้มาจากกิจกรรม Dungeon Challenge แล้วก็ความสามารถของลิงนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณว่า buff โจมตีนะครับโจมตีสูงสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบเดียวกับไอรีนไหมเพราะว่าของไอรีนจะเป็นโจมตีสุดท้ายเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันเช่นกันแต่ว่าเนี่ยตอนนี้ผมเก็บ ruby ไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับแล้วก็ไปรวมกับอีกสองสัปดาห์น่าจะเก็บได้ประมาณถึงสองล้านก็ต้องมาดูกันว่าจะเหมาตู้หรือไม่แต่คิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็คำอธิบายที่มันบอกว่าใช้คู่กับเอสมันเป็นแค่คำโปรยนะเพื่อการโฆษณาเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเจ้าลิงมาเป็น buff โจมตีหมู่อ่ะมันก็ใช้ได้กับทุกตัวที่เป็น damage นะครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลโอเคสำหรับเจ้าจูล่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการกด ผมคิดว่าสำหรับใครที่ไป มีแบบพวก เอส หนึ่ง ดาวลินหนึ่งดาวอ่ะใช้ลิปโป้ประมาณ สามถึงสี่ ดาวอ่ะน่าจะดีกว่านะครับในระยะยาวเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตั๋วฟรีด้วยมูลค่าคอร์สค่อนข้างต่ำ โอเคเดี๋ยวผมจะไปทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าจูลงนะครับสี่ดาวกันนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ก็อัดตัว damage cri นะครับสามารถเลเวลสามเหมือนเดิมนะแล้วก็ตัวลูกเต๋าเป็น damage critical ล้วน สำหรับด่านที่ผมจะไปทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาติดอยู่ที่ด่านเจ้า เอส สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็เห็นเขาว่ามัน nerf ลงนะครับ มันก็ nerf ลงในส่วนของที่เป็นหลบหลีกนะครับ ปกติมันจะค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นมากนะครับ จากชั้นก่อนหน้า อย่างอันเนี้ยชั้นก่อนหน้าจะเป็นหลบ สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นของเก่ารู้สึกว่าจะ S จะหลบประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน คือมันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองพัน สามพัน แต่ว่าอันนี้เขา nerf ลงไปก็คือมันเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณหลักพันเดียวนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าที่น่ากลัวจริงๆของสำหรับเจ้า S เนี่ยนอกจากหลบหลีกนะครับ คือจะเป็นเจ้าค่าการ regen นะครับที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ป้องกันนี่ไม่ค่อยต่างกันมาก เอช พี นะครับต่างกันขึ้นมานิดหน่อยอืมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยผมไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าวันนี้จะลองมาดูกันว่าสามารถผ่าน stage นี้ได้หรือไม่ จากการอัพเจ้าจูโร่นะครับจาก สาม ดาวเป็น สี่ ดาว แล้วก็ได้ค่าพลังรวมของทีมเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เจ็ดร้อยสี่ ล้านแล้วอ่ะเดี๋ยวไปลองคุณไปลองดูกันนะครับว่าจะสามารถผ่านได้ไหมด้วยจูโร่สี่ดาวนะ สำหรับความยากของเจ้าเอสก็คงจะเป็นเรื่องของช็อตแรกในการลดหลบให้ได้เนี่ย พอเริ่มลดหลบเริ่มลดหลบได้แล้วนะครับ เราก็จะตีโดยโดยธรรมชาติ ซึ่งจูล่งสี่ดาวเนี่ยมีค่าแม่นยำก็คือใกล้เคียงกับ ลดหลบที่ลดลงมาแล้วนะครับ นี่เราก็ต้องหวังผลให้มันติด critical อะไรบ่อยๆด้วยแหละ สำหรับรอบแรกนะครับก็ไม่สำเร็จนะ เพราะว่ามันลดหลบไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แล้วก็ลดหลบช็อตแรกช้าเกินไป มาต่อกันรอบที่สองนะครับ อาจจะต้องใช้หลายรอบหน่อยนะครับสำหรับการจัดการเจ้าเอสเนี่ย อ๋อเดี๋ยว อันนี้ตั้งมุมกล้องผิดนะ ต้องตั้งมุมกล้องไว้ที่เจ้า ริปโป้ โอเคโอเคเริ่มใหม่ โอเคเราหลบติดแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การใช้เบลลิก้าในการ ตัวตัดฮิวก็ค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่ในช่วงนี้มันจะค่อนข้าง regen เลือดแรงมากๆ โอเค รอบสองก็ยังไม่ผ่านนะครับ ไปต่อ รอบนี้เริ่มดูดีนะครับ รู้สึกลดหลบได้ต่อเนื่อง เนี่ยถ้าเกิดโซอีมันติดเขาเรียกอะไรอ่ะ มันติดลมบนแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวลดหลบต่อเนื่องนะ อันนี้มาพลาดช่วงท้ายนิดนึง โอเค อีกสักรอบนะครับ รอบเมื่อกี้ดูดีแล้ว เพราะว่าการถอดหนึ่งตำแหน่งไปใส่แบบโคอี้โนโฮอย่างเงี้ย ถึงมันจะลดต่อลดหลบได้ต่อเนื่องก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ damage เราก็จะขาดอยู่ดีนะ วิธีการหาเนี่ยก็เนี่ยแหละลุ้นให้มันลดหลบให้มันต่อเนื่องอ่ะ แล้วก็ damage โดยรวมก็น่าจะเพียงพอ เพราะว่าเรามีตัวทองสามดาวนะครับ ถึงสามตัว โอเค รอบนี้ก็เกือบแล้ว อีกนิดเดียว ถ้าเกิดติดลดหลบตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วก็ไม่ขาดช่วงเลยอ่ะ มีโอกาสจะสำเร็จนะ โอเค น่าจะสำเร็จแล้วตานี้เรียบร้อย ใช้ทั้งหมดห้าตานะครับในการผ่านเจ้า S ก็ต้องขอบคุณนะครับจูล่งสีดาวที่ช่วยแบกนะ ที่เหลือก็จะง่ายแล้ว เพราะว่าด่านต่อๆไปมันจะ status น้อยกว่าเจ้า S เมื่อกี้ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ทีมนี้ก็เนี่ยตามนี้ลองลอกไปดูได้ มีเซเว่นไนท์ห้าตัว ริโป้นะครับ จูล่ง เบริก้า อินเกตรถเกาะ แล้วก็โซอีรถหลบนะครับ ไม่ต้องใช้โคอีโนโฮนะในการผ่าน แค่ค่าพลังคุณเพียงพอก็ก็สามารถผ่านได้แล้ว ส่วนใหญ่มันจะติดเนี่ยจังหวะที่แบบลดหลบช็อตแรกไม่ค่อยสำเร็จอะแล้วก็มันจะไม่ต่อเนื่อง แต่อย่างที่บอกคือการเพิ่มโคอีโนโฮเข้ามา มันต่อเนื่องแต่ damage ก็ขาดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นทีมนี้แหละสุดท้ายแล้วก็ ทีมนี้ตลอดยาวๆได้เลยนะครับ เพิ่มค่าพลังเรื่อยๆทุกวันก็สำเร็จละ แล้วก็ในอนาคตก็คือเพิ่มตัว damage นะครับ อาจจะเป็นตัวทองสี่ดาวห้าดาวเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพราะว่าสล็อตในการใส่ของตัว damage อะมันจะเหลือที่ว่างแค่ประมาณ สองถึงสาม สล็อตเท่านั้นแหละ ก็มาแสดงศักยภาพของเจ้าจูล่งสีดาวให้ดูกันประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่บอกว่ามันกากนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะมันสามารถผ่าน S ในช่วงนี้ได้ แล้วก็นั่นแหละสุดท้ายมันก็คือตัวตั๋วฟรีนะครับ จะไปคาดหวังให้มันเก่งระดับสี่จักรพรรดิก็เกินไปนิดนึง โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ